สบายดีทุกคน สบายดีสบายดีมื้อนี้อยู่กับบรรยากาศดีๆเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ามื้อนี้เฮาสิพามาเลาะเบิ่งสวนหญ้าเด้อมื้อนี้ อืม บรรยากาศดีๆเลยล่ะ ฝนหากะเซาตกใหม่ๆ อ่ามื้อนี้มีโอกาส มีเวลาหน่อยหนึ่ง กะ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เลาะเบิ่งสวนหญ้าเนาะอ่าสำหรับหญ้าตัวนี้แม่น เป็นหญ้าหวานอิสราเอล ซึ่งเฮาสิจ่งไว้เฮ็ด แนวพันธุ์เนาะ สิจ่งไว้เฮ็ดท่อนพันธุ์ก็เลยปะให้มันยาวแบบนี้ เนี่ยแต่ละกอนี่โอ้ยเขียวงาม เอาไปเบิ่งเนาะ นำกัน ในสวนก็ สิปลูกมันต้นนำเนาะ อันนี้คือปลูกมันต้นในคัน ปลูกมันต้นในคัน ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ อ่า ส่วนทางนี้ก็สิเป็นหญ้าหวานอิสราเอลพี่น้อง หญ้าหวานอิสราเอลช่วงนี้ก็ ฝนตกใส่ก็กำลังงาม กอหนึ่งนี่มีประมาณ โอ้หลายหน่อเลย ซาวหน่อได้พี่น้อง บางกอที่งามแฮงเนาะ เนี่ย อันนี้คือ สิจ่งไว้ บ่บิกสิจ่งไว้เฮ็ด แนวพันธุ์เด้อเนี่ย ไว้เฮ็ดท่อนพันธุ์เพื่อ ขยายต่อไปเนาะ คาดว่า ต่อหน้าไปก็สิขยายให้ได้หลายที่สุด เนี่ย ก็มีตายไปนำพี่น้อง มีตายไปนำก็หลายกออยู่ ก็บ่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากไส ตัวตายก็มีตัวงามก็มีเนาะตัวงามก็หลาย ตายส่วนน้อยพี่น้อง นี่ กอมันงามมัน โอ้ยสีจางขึ้นมาเลยเห็นบ่ อันนี้ ตอนปลูกนี่บ่บิ๊กสิ ปลูกแต่ท่อนเดียวเด้อเนี่ย บ่ได้ใช้ แบบสองท่อนสามท่อนในในกลุ่มเดียวกันหั้นนะ ใช้เพียงแต่ท่อนเดียวแต่ขึ้นมาหลายยอดเลย นี่ ตัวนี้ก็ข้องคาใจอยู่ว่ามันเป็นญ้อนหยังเนาะจั่งตาย อันนี้ก็คือ อ่าเป็นกอที่ว่างามๆนี่แหละ สุดท้ายก็ตายลง แบบบ่รู้สาเหตุ ก็จักเป็นนำหยังก็บ่รู้เนาะ เนี่ย ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ตายด้ามน้อย แต่ว่าส่วนที่ได้ผลก็หลาย หญ้าชุดนี้ก็อายุประมาณสามเดือน สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน ห้าเดือนน่าจะเป็นท่อนพันธุ์ได้เนาะ แม่นบ่สำหรับ อันนี้ถามสำหรับคนที่เคยปลูกมาก่อน คอมเมนต์บอกกันหน่อยเด้อว่าหญ้าหวานอิสราเอลนี่ปลูกจักเดือนจึงสามารถเป็นท่อนพันธุ์ได้ อยู่ทางนี้ก็บ่ค่อยงามปานใด เนื่องจาก <laughs> ใกล้คอกไก่ ตื่นมาตอนเช้านี่แล่นมาจิกมาตอดเลย มักแฮง มักแฮง อ่า บางกอที่ว่าไก่มาตอดกินเรื่อยๆก็สิบ่ขึ้นเลยเนาะ คือแถวนี้บ่มีโอกาสขึ้นเลย ขึ้นมากะป่งยอดขึ้นมากะไก่ตอดกินเบิด ก็สำหรับปลูกหญ้าตอนนี้ก็บ่ได้หลายเนาะ ไร่นาหนึ่ง อ่า ไร่นาหนึ่ง ส่วนด้านนี้ก็สิเป็นอ้อย ก็มีปลูก ปลูกอ้อยแถมๆมาอยู่เนาะ หน่อยหนึ่ง แถวหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกอ้อยเนี่ย สุดเลยแถวนี้ อ้อยนี่ปลูกเพื่อให้หนูกิน ให้หนูกิน ให้จิ้งหรีดกิน มัก จิ้งหรีดก็มักของหวาน อันนี้ก็สำหรับหญ้าหวานอิสราเอลนี่ก็เลี้ยงได้หลายๆสัตว์เนาะ หลายๆสัตว์เลี้ยง ก็สามารถกินได้ มียกตัวอย่างแบ้ งัวควาย หนูก็กิน กระต่ายเนาะ กระต่าย ก็ปลูก ปลูกหญ้าชนิดเดียว ถือว่าเลี้ยงสัตว์ได้หลายชนิด ถือว่าคุ้มเนาะ บ่าวบิ๊กเป็นคนเลี้ยงสัตว์ก็หลายชนิด อ่า ก็เลยเลือกที่จะปลูกหญ้าหวานอิสราเอล เลี้ยงสัตว์ก็ใหญ่ไว โปรตีนสูง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ เนี่ย เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิ อ่า พามาเบิ่งเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้า มื้อหน้า หรือว่าอาจจะเป็นเดือนหน้าให้มันใหญ่กว่านี้ก็สิค่อยมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับใครที่อ่าเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อเนาะทางเพจหรือว่าทางเพจทาง Facebook ทาง YouTube ก็มีเด้อพี่น้อง ฝากติดตามทาง YouTube ของบ่าวบิกแหน่ ทาง YouTube ช่อง YouTube ชื่อว่าบ่าวบิก เกษตรเมืองลาว เป็นภาษาไทย อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบายเบิดสู่ผู้สู่คน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า